นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทนี้เป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วค่ะ จอมพลลงจากรถตัวเองมายืนที่หน้าประตูรถตู้แล้วพูดกับกลุ่มผู้หญิงที่กำลังทยอยลงมาจากรถ ลงมาลงมา จัดคิวกันให้ดีนะ ว่าใครจะดูก่อนดูหลัง อ้อ ที่นี่เขามีขายของมงคลด้วยนะ ลองดูแล้วกันเผื่อจะชอบ จากนั้นเขาก็เดินมาหาหญิงสาว ซึ่งยืนทำหน้างงเป็นไก่ตาแตกอยู่ อ้าวคุณ งงอะไรล่ะ ผมหาลูกค้ามาให้ ไปเตรียมตัวสิ เอาของมงคลออกมาวางขายด้วยนะ พูดจบ เขาก็จูงมือหญิงสาว เดินนำคณะผู้คนจากรถตู้เข้าไปในตัวบ้าน นี่คุณพาลูกค้ามาจากไหนเยอะแยะคะเนี่ย เธอยังงงอยู่จึงปล่อยให้เขาจูงมือเฉย เยอะอะไรนี่แค่10คนเอง พวกเขาเป็นพนักงานที่บริษัททัวร์ของบ้านผมเองแหละ พอบอกว่าจะพามาหาหมอดูแม่นๆ ก็อยากมากันใหญ่เลย ผมเลยให้มาแค่ทีละ10คน กลัวว่าถ้าเยอะคุณจะเหนื่อยเกินไป เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาใหม่อีก10คนนะครับ พูดจบเขาก็ไม่ลืมยักคิ้วให้ด้วย โถ ภารกิจด่วนของไอ้ขี้ฟ้อง ก็คือไปเกณฑ์คนมาดูดวงให้นี่เอง แหม มันก็ช่างคิดเนอะ พยายามหาทางช่วยเหลือเธอทุกอย่างเลยน้ำมนต์ ยิปซีมายืนอยู่ข้างโต๊ะไม้ที่ใช้ทำนายไพ่ ดีใจที่อยู่ๆก็มีลูกค้ามาทีเดียวตั้ง10คน แต่พอเห็นหน้าแฝดผู้น้องก็ต้องแปลกใจ เพราะเธอดูไม่ค่อยสบายใจนัก เป็นอะไรไปน้ำมนต์ มีลูกค้ามาไม่ดีใจหรอ อ๋อ หรือว่าไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณไอ้ขี้ฟ้องมัน เอาเถอะน่าไม่ต้องคิดมากหรอก เราไม่ได้ไปขอให้มันทำสักหน่อย มันก็เต็มใจพาลูกค้ามาให้เธอเอง และดูๆคนที่มาก็เต็มใจมาซะด้วย ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ชอบดูดวงแบบนี้แหละ ก็ถือว่าได้ประโยชน์ทุกฝ่าย สบายใจเถอะ เธอไม่ใช่คนคิดมากมาแต่ไหนแต่ไร ต่อเมื่อตายไปแล้วนิสัยนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน แล้วนี่ขนกันมาในเวลาทำงานจะไม่โดนว่าเหรอคะ น้ำมนต์ถามพร้อมกับพยายามดึงมือออกจากการจับจูงของเขา ใครจะมาว่าล่ะ ผมเป็นลูกเจ้าของบริษัทนะ ฉันไม่อยากเป็นต้นเหตุให้พนักงานบริษัทพ่อแม่คุณต้องมาเสียการเสียงานเพราะบ้านฉันนะ อีกอย่างฉันไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณคุณมากไปกว่านี้ด้วย ไม่อยากก็เป็นไปแล้วล่ะ ทั้งเรื่องอาหารที่ผมซื้อมาเมื่อวาน เรื่องที่ผมพาแม่คุณไปโรงพยาบาล เรื่องเมื่อคืนที่ผมต้องทนนอนตัวหงิกตัวงออยู่บนโซฟาแคบๆ แล้วก็แข็งของคุณ แล้วเรื่องวันนี้ที่ผมพาลูกค้ามาให้ ผมจดไว้หมดแล้ว นี่ไง เขายื่นมือซ้ายไปที่หน้าน้ำมนต์ หญิงสาวมองไปก็เห็นมีตัวหนังสือเขียนไว้ด้วยลายมือขยุกขยุยอยู่บนฝ่ามือนั้น เขาจดมันไว้หมดจริงๆด้วย คิดแล้วก็กลุ้มใจ ไม่รู้ว่าเขาจะทวงบุญคุณอย่างไร แต่จะปฏิเสธความช่วยเหลือ ก็นึกถึงคำพูดของยิปซีที่ว่า ยังไม่ควรหยิ่งในตอนนี้ ให้คิดถึงเรื่องค่ารักษาพยาบาลแม่เป็นหลักไว้ก่อน เธอจึงต้องปล่อยเลยตามเลย ไว้เขาบอกเมื่อไหร่ว่าจะให้ทดแทนบุญคุณยังไง ค่อยว่ากัน เมื่อเขามาในตัวบ้าน น้ำมนต์ก็เชิญลูกค้าให้นั่งรอตามมุมต่างๆในห้องรับแขก และบอกให้นางพรขึ้นไปพักผ่อนที่ห้องนอนชั้นบน แต่แม่อยากช่วยนะ วันนี้แม่พอจะมีแรงแล้ว น่าจะช่วยดูได้สักคนสองคนก็ยังดี นางพรไม่อยากไป ไม่ได้ค่ะแม่ หมอไม่ให้แม่อยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆ มันเสี่ยงต่อการติดเชื้อ แม่ไปพักที่ห้องเถอะค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แม่ก็รู้ว่าน้ำมนต์มีตัวช่วย พูดจบ น้ำมนต์ก็หันไปขยิบตาให้พี่สาวฝาแฝด นางพรไม่อยากขัดลูกสาว จึงยอมเดินขึ้นชั้นบน แต่ไม่ได้ไปห้องนอน เธอไปห้องพระแทนเพื่อนั่งทำสมาธิ การทำนายไพ่ยิปซีใช้เวลานานกว่าที่จอมพลคิดไว้เยอะ ตอนที่เขาให้น้ำมนต์ดูไพ่ให้มันใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง แต่เขาก็เข้าใจว่าคงเพราะเขาไม่มีคำถาม แต่พนักงานบริษัทที่เขาพามานี่สิ แต่ละคนถามเยอะเหลือเกิน ถามไม่จบไม่สิ้น บางคนเกือบชั่วโมงแล้ว ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเลิกถาม จนเขากลัวว่าหญิงสาวที่หมายปองจะเหนื่อย จึงพูดตัดบทให้ โอ้ย ก็ไปถามแฟนคุณสิ เรื่องนี้แฟนคุณต้องรู้ดีกว่าใคร จะมาถามหมอดูทำไมเนี่ย เขาพูดกับพนักงานหญิงคนหนึ่ง ซึ่งถามว่าแฟนเธอจะมาขอเธอแต่งงานเร็วๆนี้ไหม คุณจอมพลคะ กรุณาให้เกียรติลูกค้าฉันด้วย ฉันเปิดโอกาสให้เขาถามได้ คุณนั่งเงียบๆไปเถอะ ก็ถ้าไม่ให้เขาถามในสิ่งที่อยากรู้ แล้วเขาจะมาดูไพ่ทำไมกันเล่า น้ำมนต์คิด จนเวลาล่วงเลยไปถึงช่วงเย็น การทำนายไพ่จึงสิ้นสุดลง จอมพลจัดการสั่งคนขับรถตู้ให้ขับรถกลับไปส่งพนักงานที่บริษัท แล้วเขาก็เดินกลับเข้ามาในตัวบ้าน เห็นน้ำมนต์กำลังนั่งนับเงินที่ได้มาวันนี้อยู่พอดี เป็นไงครับ ได้มาตั้ง 5-6 พัน ทั้งดูไพ่ทั้งขายกำไลหิน เห็นความดีผมมั่งไหม เขาเรียกทวงบุญคุณ หญิงสาวกำลังจะกล่าวขอบคุณเขาอีกครั้งแต่เหลือบไปเห็นวัยวุฒิกำลังเดินเข้ามาเสียก่อนจึงเอ่ยทักทายเพื่อน อ้าววุฒิวันนี้สอนเสร็จเร็วเหรอ อืม หมดคาบสอนตอนบ่ายสามนี่น้ำมนต์ฉันซื้อไข่ไก่มาด้วยนะเห็นเขาว่าคนกำลังให้คีโมต้องกินไข่ขาวเยอะๆจะได้ช่วยเพิ่มเม็ดเลือดขาวเพราะถ้าเม็ดเลือดขาวต่ำจะทำให้รับคีโมไม่ได้ฉันเลยซื้อมาให้เยอะเลย วัยวุฒิพูดพร้อมยื่นถุงไข่ไก่ให้ จอมพลนึกหมั่นไส้หนุ่มแว่นคนนี้เหลือเกินทำมาเป็นรู้เรื่องคนกำลังให้เคมีบำบัดใช้วิธีเดียวกับที่เขาทำเมื่อวานไม่มีผิด ขอบใจมากนะวุฒิเข้ามานั่งก่อนสิเดี๋ยวฉันทำอาหารเย็นให้กิน น้ำมนต์รับถุงไข่ไก่จากวัยวุฒิแล้วเดินเข้าครัวไป วัยวุฒิยิ้มบางๆให้กับจอมพลแล้วจึงนั่งลงตรงโซฟาหวาย เขารู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่เห็นรถสปอร์ตสีดำของคู่แข่งที่จอดอยู่หน้าบ้านแล้วนึกไว้แล้วเชียวว่าหนุ่มหล่อคนนี้ต้องมาทำคะแนนตัดหน้าแน่นอนเพราะท่าทางบ้านรวยคงจะมีเวลาเยอะไม่ต้องทำการทำงานไม่เหมือนกับเขาที่ต้องไปสอนที่มหาวิทยาลัยตั้งแต่เช้ากว่าจะหมดคาบสอนก็บ่ายกว่าๆถึงจะรีบมาอย่างไรก็ไม่ทันคนว่างงานอยู่ดี เมื่อตั้งโต๊ะอาหารเสร็จเรียบร้อยทั้งสี่คนก็ได้มานั่งเผชิญหน้ากันอีกครั้งซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานสำหรับวิญญาณสาวยิปซีเป็นอย่างมากเธอจึงมาร่วมนั่งโต๊ะกับเขาด้วยโดยไม่มีใครเชิญ ดูซิว่ามื้อนี้ไอ้ขี้ฟ้องมันจะงัดมุกอะไรมาใช้อีกสนุกดีจริงๆสนุกยิ่งกว่าดูละครหลังข่าวซะอีกนะเนี่ยเธอนั่งเท้าคางจ้องมองแม่น้ำมนต์วัยวุฒิและจอมพลด้วยสายตาวิบวับเห็นเป็นเรื่องสนุกไปเสียหมด เหนื่อยไหมครับวันนี้ดูดวงให้ตั้ง10คนพรุ่งนี้ผมจะพามาอีก10กะว่าจะพามาให้หมดบริษัทเลยไม่ต้องห่วงนะคุณยังมีรายได้อีกหลายวันบริษัททัวร์ครบวงจรของพ่อผมมีพนักงานเกือบ200คนแน่ จอมพลพูดข่มคู่แข่ง น้ำมนต์ฉันไปเล่าให้อาจารย์ที่คณะฟังว่ามีเพื่อนเป็นหมอดูไพ่ยิปซีอาจารย์หลายท่านเขาก็บอกว่าอยากดูวันไหนว่างฉันจะพาพวกท่านมาดูนะ วัยวุฒิไม่ยอมน้อยหน้า ขอบคุณมากนะทั้งคุณจอมพลแล้วก็วุฒิด้วยคือฉันไม่อยากจะรบกวนเลยไม่รบกวน คู่แข่งทั้งสองพูดออกมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายทำให้ยิปซีหัวเราะคิกคักกับเหตุการณ์ตรงหน้า อ้อคืนนี้ผมจะนอนค้างที่นี่อีกนะเผื่อแม่หมอพรเป็นอะไรกลางดึกจะได้พาไปโรงพยาบาลทัน จอมพลพูดจบก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นต่อคู่แข่งโดยเฉพาะเมื่อเห็นว่าหญิงสาวและแม่ของเธอไม่ได้ว่าอะไรก็ยิ่งมั่นใจว่าเหนือกว่าจึงนั่งรับประทานอาหารด้วยความกระหยิ่มใจ หลังอาหารเย็นน้ำมนต์เดินมาส่งวัยวุฒิที่หน้าประตูรั้ว หนุ่มแว่นมีสีหน้าไม่ค่อยดีนัก เขาอยากจะทำอย่างที่หนุ่มกล้ามโตทำบ้างแต่ถึงเขาอยู่ก็ช่วยได้ไม่ดีเท่าเพราะไม่มีรถ อย่างมากเขาก็ทำได้แค่ช่วยวิ่งไปเรียกแท็กซี่ให้ถ้าแม่เธอเกิดเป็นอะไรขึ้นมากลางดึก ซึ่งมันจะไปสะดวกเท่ากับคนที่มีรถขับได้อย่างไรกัน ให้เขามาค้างที่บ้านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วหรอ วัยวุฒิถามเสียงจ๋อย ฉันห่วงแม่นะวุฒิมีเขาอยู่ถ้าแม่เป็นอะไรกลางดึกจะได้ช่วยทันมันสะดวกเพราะว่าเขามีรถ น้ำมนต์ตอบเสียงค่อย ยอมรับความช่วยเหลือเขาขนาดนี้แล้วเขาไม่ขออะไรตอบแทนหรอ น้ำมนต์ถอนใจเฮือกใหญ่ก่อนตอบ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาช่วยอะไรก็ต้องรับไว้ก่อนแม่ยังต้องไปให้คีโมอีกตั้ง3 ครั้งแม่คือสำคัญที่สุดสำหรับฉันตอนนี้เรื่องอื่นไว้ค่อยคิดหาทางทีหลัง วัยวุฒิมองหน้าหญิงสาวที่เขาหลงรักมานานหลายปีอยู่ชั่วครู่จากนั้นก็ตัดสินใจแน่วแน่ว่าต้องพูดในสิ่งที่เขาตั้งใจจะมาพูดกับเธอ น้ำมนต์เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันคิดยังไงกับเธอ เขาถามเสียงอ่อนหวานและโดยไม่ฟังคำตอบเขาก็หยิบถุงผ้าเล็กๆสีชมพูอ่อนออกจากกระเป๋าเสื้อ เปิดถุงแล้วเทสิ่งที่อยู่ข้างในออกมาแล้วยื่นให้เธอ เรารู้จักกันมา6 ปีกว่าแล้วนะฉันอยากดูแลน้ำมนต์กับแม่อยากช่วยแบ่งเบาภาระเธอบ้างให้โอกาสฉันได้ไหม เขาถามด้วยใจระทึกไม่มั่นใจเลยว่าเธอจะตอบรับแต่เขาไม่มีเวลาแล้วเพราะหนุ่มหล่อแถมรวยมากคนนั้นรุกหนักเหลือเกินถ้าเขาไม่รีบทำอะไรตอนนี้มันอาจจะสายเกินไป จอมพลยืนมองหญิงสาวและชายหนุ่มเพื่อนของเธออยู่ที่หน้าประตูของตัวบ้านอย่างไม่สบอารมณ์นัก เห็นไกลๆจึงดูไม่ออกว่าสองคนนั้นกำลังยืนคุยอะไรกันอยู่แต่มันไม่น่าไว้ใจสำหรับเขาเลย เริ่มคิดว่าจะต้องหาวิธีกระชับความสัมพันธ์กับหญิงสาวก่อนที่หนุ่มหน้าจืดที่ทำคะแนนมาก่อนเขานานหนักหนาจะเอาชนะใจเธอไปได้ ยืนคิดอะไรอยู่ชั่วครู่แล้วก็ยิ้มกับตัวเองอย่างมีเลสไน ซึ่งมันทำให้ยิปซีที่มายืนจ้องมองอยู่ใกล้ๆรู้สึกไม่ไว้ใจ ไอ้นี่ยิ้มแปลกๆกำลังคิดอะไรชั่วร้ายอยู่แน่ๆเธอนึกหมั่นไส้จึงเอื้อมมือไปเขกหัวเขาทีหนึ่ง โอ้ยใครวะ ชายหนุ่มถามเสียงหลงเพราะรู้สึกเจ็บเหมือนมีใครเอาอะไรมากระแทกหัวทางด้านหลังเอามือคำป้อยๆพร้อมหันไปดูแต่ก็ต้องขนลุกซู่เพราะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย และไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นที่ฉงนสงสัย ตัวยิปซีเองก็งงไม่แพ้กัน นี่ฉันเขกหัวมันได้เหรอฉันเริ่มมีน้ำหนักขึ้นมาแล้วใช่ไหม ยิปซีก้มมองร่างกายตนเองแล้วก็เพิ่งจะสังเกตเห็นว่ามันไม่ได้เลือนลางเหมือนแต่ก่อนแต่มันดูชัดเจนขึ้นนี่อาจเป็นผลบุญจากการที่วันนี้ได้พยายามบอกลูกค้าที่มาดูไพ่ผ่านน้ำมนต์ว่าให้สะสมบุญกันเยอะๆจะได้ละลายกรรมชั่วได้เธอยิ้มอย่างพอใจมั่นใจว่าพลังบุญได้เพิ่มขึ้นแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ